เก่งกี้พาชมรูปแบบการตกแต่งค่ะใน Ford Ranger 4 ประตู XLS ค่ะ วันนี้บอกเลยแปลงโฉมเป็นพี่ใหญ่ Raptor เลยนะคะ เปลี่ยนเฉดสีรถด้วยการ wrap สีรอบคันและใส่ชุดแต่งของ Raptor แบบนี้ กระจังหน้าค่ะ กันชนหน้า แล้วก็ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อ คันนี้ทำการเซตช่วงล่างนะคะ ยก 2 นิ้วนะคะ ด้วยการรองก้อนเปลี่ยนปีกนกและลูกหมาก พร้อมกับเปลี่ยนล้อขนาดรอบวง 20 นิ้ว ยาง RT 33 x 12.5 R 20 ค่ะ ด้านข้างเป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ สีดำด้านแบบนี้ ด้านท้ายค่ะ เป็นสติกเกอร์คำว่า Raptor ค่ะสำหรับคันนี้ทำการขยาย body ตัวรถด้วยนะคะ ก็มีแก้มซ้ายนะคะ แก้มท้ายซ้ายและขวา แก้มหน้าซ้ายและขวานั่นเอง ท่อค่ะ วันนี้เปลี่ยนเป็นของ HKS นะคะ ตัวนี้เป็นปลายคาร์บอนเลยเป็นท่อคู่นะคะ ซ้ายและขวาแบบนี้ค่ะ ไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Full LED เต็มระบบเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ใช่เฉพาะรูปแบบการตกแต่งนะคะพี่ๆค่ะ body ตัวรถก็เหมือนพี่ Raptor เลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยและเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย